ว้า ผลิตภัณฑ์ไหม วันนี้ต้องค่ายอะไรสักยี่สิบขวด เป็นน้ำหอมของน้ำหอมของหัวทอง ไอ้ เป็นน้ำหอมของสวัสดีครับวันนี้จะมาเปิดไล่ค่ายน้ำหอมของหัวทองครับผมเป็นน้ำหอมที่หอมที่สุดในประเทศไทยเลยมาดับฟินกับส้มไม่ได้ครับผมไอ้เป็นน้ำหอมที่หอมสุดๆพอฉีดปุ๊บเดินแข่สาวๆนะเดินตามเป็นพลั่ว หอมไปทุกเลย หอมหอมหอมสุดๆน้ำหอมหัวทองนี่เป็นน้ำหอมที่หอมหอมมากๆหอมสุดๆเลยครับหอมที่สุดในอย่างนี้เลยครับน้ำหอมนี้นะเป็นโปรโมชั่นไหมเป็นโปรโมชั่นไหมของวันนี้สามขวดหนึ่งเอา ให้ตัวตั้งไปได้อย่างเดียวเอาหยุดหยุดหยุด เอาตัวจับมาเอาตัวจับมาเฮ้ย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  เฮ้ย
น้ำแข็งครับอันสิบบาทอันนี้อันยี่สิบ
ช่วยพัดนี่อันนี้ช่วยเจ็บ
นี่อันสิบบาท น้ำแข็งกับน้ำแข็ง
ตังถูกครับกระทุนหนังแข้งใครเพื่อกันน้องเบ้า
อันสิบบาทครับ
สิบบาทเด้อ
ครับ
รับกระตุ้นค่าตังกระตุ้น
ซื้อมาครับไม่แพงครับร้อนร้อนชื่นใจชื่นใจ
ตังทำไม
รถน้ำโคกก็มี ร้อยร้อยหลังเฟ่เลย
จ่องเลย
แข้งกับน้ำแข็งแข็งกับน้ำแข็ง สิบบาทครับ ห้าบาทก็ได้ครับ แกงแกง แกงกับแกง แกงครับ กับน้ำแข็ง ครับนี่นี่ ร้อยกับน้ำแข็งกับโดเรมอนโดเรมอน น้ำแข็งกับ แข็งกับน้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็ง มึงเป็นจอได้
เอาหนักแก